อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ก็ แจ้งข่าวสารข้อมูลพี่น้องเอ้ยเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว งานเข้าแล้วพี่น้อง งานเข้าชาวนาเฮาแล้ว กะพอดีว่ามีไอ้ข่าวออกมาแล้วพี่น้อง กะรัฐมนตรี กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เออกับพลเอกธรรมนัส พรหมเผ่าแหละพี่น้อง สั่งออกมาแล้วเด้พี่น้อง มีคำสั่งออกมาแล้วเด้ เออว่าให้สอบสวนไอ้เรื่องไอ้ เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ไอ้ ลักลอบนำเข้าจากเวียดนามนี่พี่น้องที่ลักลอบนำเข้ามาปลูกในประเทศไทยนี่ เอาเลยเด้พี่น้องเอ้ย อืมก็ สำหรับใครที่มีเมล็ดพันธุ์หรือว่า ไอ้ ลักลอบนำเข้าก็ ระวังตัวให้ดีเด้อพี่น้องเด้อระมัดระวังกันเด้อ เอออันนี้ก็มามาฝากเตือนกันพี่น้อง เออนำข่าวสารข้อมูลมามาฝากเตือนกันว่าคือมัน ตอนนี้เนี่ยผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าภาคส่วนที่เกี่ยวข้องหรือว่าหน่วยงานรัฐเนี่ยพี่น้อง ก็มีคำสั่งออกมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็ไปเบิ่งได้พี่น้องไปดูได้ในช่องไอ้ หลักๆนั่นแหละเออไปพิมพ์ไปเลยบอกว่า ไอ้พันธุ์ข้าวเวียดนามนี่ พิมพ์เข้าไปเลยสิมีข่าวตัวนี้ออกมาแล้วพี่น้อง เออก็ช่องหลักพี่น้อง เออก็ให้เครดิตเพื่อนก็คือช่องไอ้ช่อง ที เอ็น เอ็น นั่นแหละพี่น้อง เออออกมาก็สดๆร้อนๆ ประมาณ สองสาม ชั่วโมงเมื่อกี้นี่แหละ เออก็คือ คือไอ้หลักๆนี่เพิ่นบอกว่า ข้าวที่ชาวนานำมาปลูกนี่มันมันเป็นข้าวสายพันธุ์เวียดนาม พอมันเป็นข้าวสายพันธุ์เวียดนามนี่คือมัน คือประมาณว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ของเขาน่ะพี่น้อง มันเป็นลิขสิทธิ์ของประเทศอื่นน่ะ เพราะฉะนั้นนะพอเป็นไอ้ลิขสิทธิ์ของประเทศอื่น เราจะเอามาปลูกเองหรือว่าเอามาเพาะกล้าในประเทศเฮานี่ มันเป็นสิ่งผิดกฎหมายเด้พี่น้อง เพราะว่าหยังก็ถึงผิด ก็เพราะว่ามันมันไม่ได้รับรับอนุญาตจากเขาไงพี่น้อง เออแม่นบ่ล่ะคือถ้าเขาฟ้องมาปุ๊บฟ้องว่านี่เฮานี่ไปละเมิดไปลักลอบปลูกของเขานี่ ไม่มันมันเป็นไอ้ มันสิเกิดผลเสียหายระดับประเทศเลยเด้พี่น้อง เออมันจะเป็นผลเสียหายระดับประเทศเลยเด้ กะ คลิปนี้ก็เลยสิมาฝากเตือน ชาวนาคือกันนี่พี่น้องคือจังเฮานี่แหละ เออกะสำหรับ สำหรับไผที่คิดว่าสิเอาไอ้พันธุ์ข้าวเวียดนามมาปลูกกะ ให้ชะลอเบิ่งก่อนพี่น้องให้คิดดีๆก่อนพี่น้องเออเพราะว่านี่มันเบิ่งแล้วนี่ผมเบิ่งแล้วมันอาจจะได้ไม่คุ้มเสียเด้พี่น้อง เออคือเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ เออถ้าถ้าเขาจับได้นี่ว่าเราเอาข้าวตัวนี้มาหว่านนี่ไม่มันเราไม่รู้พี่น้อง คือมันก็รู้ๆกันอยู่นะพี่น้องคือกฎหมายประเทศไทยนี่ คือมัน คือมันเหมือนเป็นการแก้ที่ปลายเหตุนะพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ คือถามว่าชาวนาไทเฮานี่ อยากได้บ่พันธุ์ข้าวเวียดนามนี่ เออ อยากเอามาปลูกบ่ คือมันก็ไม่มีใครอยากจะทำหรอกพี่น้อง คือมันบ่มีไผอยากเฮ็ดผิดกฎหมายดอก ถ้าบ่จำเป็นน่ะแม่นบ่ล่ะ เออ จำเป็นแนวใด ก็เหมือนที่ผมบอกนั่นแหละ คือพันธุ์ข้าวของประเทศไทยเฮาน่ะ คือมันไม่มีการพัฒนานะพี่น้อง พอมันไม่มีการพัฒนานี่ ทั้งผลผลิต ทั้งความอร่อยนี่ มันก็เลยสู้ข้าวเวียดนามบ่ได้ คือข้าวเวียดนามนี่คือมันได้ผลผลิตเยอะนะพี่น้อง พอมันได้ผลผลิตเยอะนี่ มันก็เฮ็ดให้ขายให้ได้ ขายได้ในปริมาณที่เยอะ พอขายได้ในปริมาณที่เยอะนี่ กำไรมันก็หลายขึ้นพี่น้อง แต่ตรงกันข้ามนี่ ข้าวสายพันธุ์ของไทยนี่ คือมันไม่มีการพัฒนาพี่น้อง พอมันไม่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนี่ ผลผลิตมันก็เท่าเดิม เท่าเดิม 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 แต่ค่าปุ๋ย ค่ายา ค่าน้ำมันนี่ คือมันแพงขึ้นทุกวันน่ะ แพงขึ้นตลอดน่ะ แต่ตรงกันข้ามเนี่ยราคาข้าวมันก็เหมือนเดิม เออ เผลอๆถูกลงกว่าเดิมซะด้วยซ้ำแม่นบ่ล่ะ เออ มันก็เลยทำให้ชาวนาไทยเฮาเนี่ยมันขาดทุน พอชาวนาเราขาดทุนปั๊บเนี่ย เราก็ต้องมองหาสิ่งใหม่ๆแม่นบ่ ลองหา ไอ้ มองหาสายพันธุ์ข้าวพันธุ์ใหม่ๆ เพื่ออะไร เพื่อที่จะมาปลูก เพื่อไม่ให้เรานี่ขาดทุนแม่นบ่ล่ะ มันก็เลยเป็นเหตุให้นี่ ชาวนาไทยเฮาก็ไปลักลอบเข้าสายพันธุ์เวียดนามเข้ามา เออ แม่นบ่ล่ะ คือมัน มัน มันทำโดยความจำใจนะพี่น้อง จำใจจำยอมนะ แม่นบ่ล่ะ คือมันไม่มีใครอยากเฮ็ดผิดกฎหมายดอก ผมเชื่อว่าไม่มีใครบนโลกนี้อยากทำผิดกฎหมาย ถ้าไม่จำเป็น อืม เพราะฉะนั้นก็อยากฝากภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะ เกี่ยวกับเรื่องการลักลอบนำเข้าข้าวของพันธุ์ไอ้ข้าวพันธุ์เวียดนามเนี่ย คือที่ให้ผลผลิตสูงนี่ คือในเมื่อคุณตามจับตามหาตามรื้อระบบเนี่ย คุณก็ต้องพัฒนาพันธุ์ข้าว เออ คุณต้องพัฒนาพันธุ์ข้าว ให้ข้าวไทยนี่ได้มาตรฐาน หรือว่าได้ผลผลิตที่สูงกว่าข้าวเวียดนาม เออ แม่นบ่ล่ะ พอผลผลิตมันสูงกว่าข้าวเวียดนามน่ะ มันก็ไม่มีใครอยากทำ มันไม่ก็ไม่มีใครอยากนำเข้าพันธุ์ข้าวเวียดนามหรอก แม่นบ่ล่ะ เออ คือมันในเมื่อของไทยมันดีอยู่แล้วน่ะ มันก็ไม่มีใครอยากทำหรอก เออ แม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณแก้ปัญหาที่ปลายเหตุตามจับไอ้ชาวนาแล้วเนี่ย คุณก็ต้องหาแนวทางให้เขา แม่นบ่ล่ะ เหมือนกันกับไอ้ช่วงที่ไอ้ชาวนาเขาตากข้าวบนถนนน่ะ เออ คือคอมเมนต์ก็ถล่มแต่ชาวนาอย่างเดียวว่า เออ ตากข้าวบนถนนนู่นนี่นั่น แต่ไม่หาทางออกให้เขาน่ะ แม่นบ่ ไม่หาทางออกให้ชาวนา คือมีแต่คอมเมนต์เอามันอย่างเดียว อันนี้กรณีนี้ก็เหมือนกันน่ะ คือมัน คือชาวนาเขาก็ไม่ได้อยากทำหรอก เขาก็ไม่ได้อยากจะลักลอบ ไอ้ ข้าวสายพันธุ์ข้าวจากเวียดนามเข้ามาหรอก แต่คือเมื่อทำไอ้สายพันธุ์ข้าวไอ้ของไทยแล้วมันขาดทุนไง มันขาดทุนอ่ะ แล้วภาคงะภาคเอกชน หรือว่าภาครัฐบาลเนี่ยเออหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี่ก็ไม่ไม่แก้ไม่แก้ปัญหาให้เขาเออไม่แก้ไอ้ เขาเรียกว่ายังไง ไม่พัฒนาพันธุ์ข้าวให้ชาวนา แล้วจะให้ชาวนานี่ทนขาดทุนทำนาเออได้ผลผลิตน้อยแบบนี้ทุกปีทุกปีทุกปีเพื่ออะไรแม่นบ่ล่ะชาวนาเขาก็บ่ทนคือกันชาวนาเขาก็ห่วยพันธุ์ข้าวอันไหนที่ดีกว่าเขาก็เอาเข้ามาแหล้วแม่นบ่ เออก็มันก็มัน มันก็ต้องเห็นใจทั้งสองฝ่ายเนี่ยแม่นบ่ล่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ กรมการข้าวนี่ก็ต้องพัฒนา แม่นบ่พัฒนาพันธุ์ข้าวนี่ให้ชาวนาเออทำยังไงก็ได้ให้มันได้ผลผลิตสูงแล้วก็ไม่ยอมแล้วก็ไม่ขาดทุนเนี่ย เออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือมัน การลักลอบไอ้นำเข้าพันธุ์ข้าวไอ้จากเวียดนามนี่ผิดกฎหมายเด้อพี่น้องเด้อ ผิดกฎหมายเด้อ เออก็อยากฝากเตือนกันเออก่อนสิเฮ็ดก่อนสิอิหยังก็คิดให้ดีๆพี่น้องอืมคิดให้ดีๆคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายพี่น้อง มาฝากเตือนกันข่าวด่วนข่าวด่วนพี่น้องเอ้ย อืมก็ตอนนี้ก็กำลัง เร่งสืบสวนสอบสวนหาต้นตอ เออสำหรับใครคนไหนที่นำเข้าไอ้พันธุ์ข้าวเวียดนามก็ การระมัดระวังพี่น้อง เอออ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับผม